เดือนธันวาคมเป็นเดือนสุดท้ายของปี ทำไมถึงชอบเดือนนี้จังเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเดือนเกิดของฉันตัวแหละ <laughs> บุญบุญ แม่บ่ตั้งชื่อให้ว่าเด็กชายธันวาเนาะ <laughs> ธันวาคมคือเดือนแห่งการทบทวนสิ่งต่างๆที่ผ่านมาตลอดทั้งปี บ่ว่าจะเป็นเรื่องดี เรื่องบ่ดี เรื่องผิดพลาด เรื่องสมหวัง ผิดหวังปะปนกันไป อะหยังที่ดีๆ เฮาก็เก็บให้เป็นกำลังใจไว้ อะหยังที่บ่ดีผิดพลาด เราก็แก้ไขเรียนรู้ให้เป็นบทเรียน สุดท้ายแล้วเราจะผ่านมันไปได้เสมอ อืม ชีวิตแค่เรียนรู้ที่จะยอมรับความจริง ก้าวต่อไปด้วยรอยยิ้ม ยิ้มให้เยอะๆ ยิ้มให้เยอะๆ ยิ้มไปเลย ไขหัวให้มากขึ้น มองโลกกว้าง มองโลกมองโลกกว้าง <laughs> โดยเชิงบวกเข้าไว้ รักตัวเองให้พอ ทำทุกวันให้ดี ใช้ชีวิตให้มีความสุข ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะจ๊ะทุกคน Happy New Year ล่วงหน้าด้วยจ้า <laughs> บายบาย ด้วยความปรารถนาดีจากผีบ้าก๋างโต่ง <laughs>